ยังเอ็งหายไปนานมาก นานอะไรข้าไลฟ์ไปล่าสุดตอน กี่โมง ข้าไลฟ์ไป ข้าไลฟ์ ไปเล็บเอ็งสีอะไรอ่ะให้ทายเล็บสีอะไรไปทำเล็บมาลองเดาดิ ลองเดาดูอ่ะ ก็มันอะไรอะรอนานมากโอ้โหนี่เอ็งต่อว่าข้าปะเนี่ย ข้ามีอะไรต้องทำนะเว้ย ข้าไปละไปไหนอะเอ็งไม่ดูข้าเหรอเสียใจอะ อันนี้เสียใจพุ่งตรงสีเหลือง เอ็งแต่งตัวน่ารักอะเออข้าก็คิดอย่างนั้นอะข้าว่ามันน่ารักมากวันนี้ข้าจะบอกให้นี่เป็นไงอ่ะน่ารักอะดี อ่ะเดาดีเล็บข้าสีอะไรสวยอ่ะเออข้าพอทราบ ชมพูเปล่าสีชมพูเองไปขี้นานมากข้าไม่ได้ไปขี้ข้าไปทำเล็บมา นี่ข้าไปทำเล็บมาหล่อไปเปล่าเดี๋ยววันนี้ข้าจะออกไปทำอะไรนิดหน่อยอีกแป๊บหนึ่งข้าก็จะไปละ แต่ว่าข้าแวะมาไลฟ์ก่อนเดี๋ยวข้าดึกแล้วข้าไม่ได้มาไลฟ์คุยกับพวกเองเดี๋ยวพวกเองเรียกร้องอีกแบบเฮ้ยข้าหายไปไหนอ่ะ สีฟ้าไปไหนบอกถอดเฉยๆ ทำไมเองสวยจังเพจไลฟ์อยู่อ้าวหรือนี่ ข้าต้องลงใช่หรือไม่อ่ะ ข้าต้องลงใช่ไหมอ่ะ เองหล่อมากข้าก็ว่าอยู่อ่ะเดี๋ยวข้าให้ดูเล็บก่อน นี่ เป็นไง ดูเล็บข้าดิ ดูเล็บข้าดิ น่ารักอ่ะ <laughs> เอ็งอย่ามาส่งหมวกให้ข้านะ ข้าไม่แอะนะเว้ยข้าบอกไว้ก่อนข้าไม่แอะนะเอ็งน่ารักที่สุดข้าว่างั้นแหละ ข้าเอาชุดนอนนี้เก็บก่อนดีมันช็อต feel อะ โอ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญเล็บน่ารักปะ เล็บข้าน่ารักอ่ะ เอ็งมีซิกแพคอ๋อโหคนเขารู้กันทั้งประเทศแล้วว่าข้ามีซิกแพคอ่ะอุ๊ย คนเขารู้กันทั้งประเทศแล้วว่าข้ามีซิกแพคอ่ะทำไมเอ็งไม่รู้อ่ะ เอาดิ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  มีคนส่งหมีให้ข้าด้วยอ่ะ เอ็งระวังเสื้อเออเสื้อตัวนี้คือยกแขนไม่ได้เลยอ่ะ มีนานอนหรือยังลูกแม่จะขอยืมสักสองร้อยไปกินเบียร์ต่อ วิงไว้ <laughs> ทำมาเล่นมงเล่นมุกนะ ไม่มีหรอกสองร้อยอ่ะไม่มีตังก็ไม่ต้องกินนะเบียร์รู้เปล่า แปะรูปดิอ้าวลืมอ่ะ ลืมแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะแปะรูปก่อนใจเย็นดีเอง ข้าลืมข้าว่าอยู่ว่าข้าลืมอะไรหรือเปล่า ดูดิรูปน้ำพริกอยู่ไหนอะ เอาเดี๋ยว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  รูปน้ำพริกอยู่ไหนวะ รูปน้ำพริกอยู่ไหนวะ เอาดิ เอาดิอะ เอาดิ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  ไม่ได้ละลายเพราะร้อนละลายเพราะเองอุ้ยน้ำเน่าอ่ะ พูดแบบนี้เลยเหรอมันไหวนะเนี่ย แฟนเองหนีเที่ยวแล้วไม่จริงไม่จริงไม่จริงพวกเองไม่รู้อะไรหรอก <laughs> ฮ่าฮ่า เสื้อสีส้มเองสวยฮะ เสื้อสีส้มตัวไหนอะ เองหล่ออะ แล้วทำไมเองต้องไปอยู่ในห้องน้ำเพราะว่าข้ากำลังจะแปรงฟันนะดิ ไลฟ์ชนกองโอเคข้าต้องลงก่อนใช่ไหม โอเคโอเคเดี๋ยวข้าลงก่อนบ๊ายบายข้าอุตส่าห์อยากคุยกับพวกเองแต่ว่าตอนนี้ข้าไลฟ์ไม่ได้อืมไลฟ์ชนไม่เป็นไรสรุปเป็นหรือไม่เป็น อุตส่าห์อยากคุยด้วยนะเนี่ย โอเคบ๊ายบาย